โจเซฟ สมิธและครอบครัวของท่านเชื่อในพระผู้เป็นเจ้า พวกเขาอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลด้วยกัน คุณพ่อและคุณแม่ของโจเซฟสอนลูกๆให้เป็นคนดี มีศาสนจักรหลายแห่งในพอลไมรา ทุกคนกล่าวว่าศาสนจักรของตนเป็นศาสนจักรที่ถูกต้อง พวกเขากล่าวว่าศาสนจักรอื่นผิด โจเซฟไม่ทราบว่าควรเข้าร่วมกับศาสนจักรใด ท่านต้องรู้ว่าศาสนจักรใดเป็นศาสนจักรที่ถูกต้อง วันหนึ่งโจเซฟกำลังอ่านพระคัมภีร์ไบเบิล ท่านอายุสิบสี่ ท่านอ่านว่าเราควรทูลถามพระผู้เป็นเจ้าเมื่อเราต้องการรู้บางสิ่งบางอย่าง โจเซฟตัดสินใจที่จะสวดอ้อนวอน ท่านทูลถามพระผู้เป็นเจ้าว่าควรเข้าร่วมกับศาสนจักรใด วันนั้นเป็นวันในฤดูใบไม้ผลิอันสวยงาม โจเซฟเข้าไปในป่าใกล้บ้านของท่าน ท่านคุกเข่าลงสวดอ้อนวอนออกเสียง ท่านมีศรัทธาว่าพระบิดาบนสวรรค์จะทรงตอบคำสวดอ้อนวอนของท่าน ซาตานไม่ต้องการให้โจเซฟสวดอ้อนวอน ซาตานพยายามหยุดยั้งท่าน ซาตานทำให้เกิดความมืดรอบตัวโจเซฟ ท่านพูดอะไรไม่ออก ท่านกลัว โจเซฟ สมิธไม่หยุดการสวดอ้อนวอน ซาตานไม่สามารถหยุดท่านได้ โจเซฟได้รับภาพที่มาปรากฏ ท่านเห็นแสงสว่างอันสวยงามเจิดจ้า แสงสว่างอยู่รอบๆตัวท่าน ท่านเห็นพระบิดาบนสวรรค์และพระเยซูคริสต์ทั้งสองท่านพระองค์มาประทับยืนในแสงอยู่เหนือท่าน พระบิดาบนสวรรค์ทรงชี้พระหัตถ์ไปที่พระเยซูคริสต์และตรัสว่า นี่คือบุตรที่รักของเรา จงฟังท่าน โจเซฟถามพระเยซูว่าศาสนจักรใดเป็นศาสนจักรที่แท้จริง ท่านถามว่าท่านควรเข้าร่วมกับศาสนจักรใด พระเยซูทรงบอกโจเซฟไม่ให้เข้าร่วมกับศาสนจักรใด พระเยซูตรัสว่าศาสนจักรเหล่านั้นล้วนผิดทั้งหมด ไม่มีศาสนจักรใดเป็นศาสนจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสบอกโจเซฟถึงหลายเรื่อง และภาพที่มาปรากฏก็สิ้นสุด โจเซฟอยู่เพียงลำพัง โจเซฟกลับบ้าน คุณแม่ของท่านถามว่าท่านสบายดีหรือ โจเซฟตอบว่าสบายดี ท่านบอกคุณแม่ของท่านถึงสิ่งที่ท่านเห็น ท่านบอกเธอถึงสิ่งที่เรียนรู้ในภาพที่ปรากฏ โจเซฟบอกบางคนในเมืองเกี่ยวกับภาพที่มาปรากฏ ผู้คนไม่เชื่อท่าน พวกเขาคิดว่าท่านพูดปด พวกเขาโกรธท่านและเยาะเย้ยท่าน โจเซฟกล่าวความจริงเกี่ยวกับภาพที่ปรากฏเสมอ ท่านรู้ว่าท่านเห็นพระบิดาบนสวรรค์และพระเยซูคริสต์ ท่านรู้ว่าไม่มีศาสนจักรใดบนโลกเป็นศาสนจักรที่แท้จริง